สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ เซียนเหลานะครับวันนี้นะครับเซียนเหลานะครับจะมาวิเคราะห์ผลบอลนะครับคู่ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ คู่นี้นะครับเตะกันในเวลา 03:00 นตรงนะครับของค่ำคืนนี้นะครับ นี่ครับแล้วเซียนเหลานะครับก็จะมาแจกทีเด็ดบอลนะครับของคู่นี้กันด้วยนะครับ ทางเจ้าบ้านนะครับนิวคาสเซิลนะครับ ยูไนเต็ดนะครับผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นนะครับก็ต้องบอกว่าฟอร์มยังดูป้อแป้มาอย่างต่อเนื่องนะครับ อยู่ตามทรง ของทีมบ๊วยนะครับ พอเกมในลีก10เกมหลังสุดนะครับเป็นการชนะ1เสมอ4แพ้1 5เกมด้วยกันนะครับ ขณะที่ทีมเยือนนะครับแมนเชสเตอร์นะครับยูไนเต็ดผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นนะครับก็ต้องบอกว่า กำลังอยู่ในนะครับ ช่วงที่ทำผลงานได้ ดีเลยทีเดียวเพราะเกมในลีก4เกมหลังสุดไม่แพ้ใครมาเลยนะครับแถมยังเป็นการชนะรวดมาได้ ในลีกมาได้นะครับถึง3เกมด้วยกัน นะครับ และเกมนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เองพวกเขาจะได้บุกมาเจอกับทีมที่มองว่าไม่ได้เป็น ทีม ก็ไม่น่าจะเป็นนะครับ งานที่ยากนะครับอะไรนะเพราะถ้าเทียบกันดูจากทั้งในเรื่องของฟอร์มในลีกช่วงหลังนะครับ และศักยภาพทีมภาพรวมนะครับมองว่า เป็นทางด้านทีมเยือนนะครับอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ที่ก็ยังค่อนข้างดูเหนือกว่าและดูดีกว่าทางด้านทีมเจ้าบ้านนะครับที่ศักยภาพทีมดูเป็นรองนะครับและอาการดูยังดูป้อแป้มาอย่างต่อเนื่องนะครับอยู่ตามทรงของทีมรองบ๊วยนะครับ อยู่เยอะทำให้เกมนี้เชื่อว่านะครับโอกาสที่ทีมเยือนนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะบุกมาเก็บ3แต้มนะครับ และจะลุ้นให้ยิงด้วยสกอร์ที่ขาดได้ในเกมนี้นะครับ มองว่ามีความเป็นไปได้ที่สูงกว่านะครับ และเกมนี้นะครับก็ควรเลือกเชียร์นะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเหมาะสมกว่านะครับ ขอฝากไว้ด้วยนะครับปีศาจแดงนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ภาพรวมนะครับของ2ทีมนี้ถ้าเทียบกันดูทั้งในเรื่องของ ฟอร์มในลีกนะครับช่วงหลังครับและศักยภาพทีมภาพรวม นั้นมองว่าเป็นทางด้านทีมอย่างเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ที่ยังดูดีกว่าและดูเหนือกว่าเจ้าบ้านที่ศักยภาพทีมดูเป็นรองและฟอร์มยังดูป้อแป้มาอย่างต่อเนื่องนะครับ ตามทรงของทีมบ๊วยนะครับอยู่เยอะทำให้ ในทุกๆมุมนะครับ ในเกมนี้นะครับเชื่อว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะบุกมาและเก็บ3แต้ม และน่าจะลุ้นให้ยิงด้วยสกอร์ที่ขาดได้นะครับ ก็ขอฝากเชียร์ด้วยครับผีแดงปีศาจแดงนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ชนะแน่นอนนะครับคืนนี้ครับเซียนเหลารับประกันเลยนะครับ สุดท้ายนี้ครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเซียนเหลาด้วยนะครับขอบคุณครับ